ทุกคนวันนี้มาเจอกับข้าพเจ้า Bounlome Channel อีกแล้วทุกคนวันนี้ข้าพเจ้าได้รถเวฟ เอส กับอาการ ไฟไม่ออกหัวเทียนนะทุกคนเนาะไฟไม่จ่ายให้หัวเทียนเนาะ ข้าพเจ้าจะพามาดูสาเหตุที่ไฟไม่จ่ายให้หัวเทียน หรือไฟไม่จ่ายมาให้คอย นะทุกคนเนาะสาเหตุของมันก็คือเจ้าของเขาเนี่ยทุกคน ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เก่าติดรถของเขามาเนาะสวิตช์ติดรถ ดูทุกคนเจ้าของเขาทำมาเนาะเนื่องจากกุญแจมันหักคาอยู่ข้างใน กุญแจมันหักคาอยู่ข้างใน แล้วก็เอาออกไม่ได้ก็เลย ต่อแบบนี้เลยทุกคน มั่วตัวแบบนี้เลยเนาะ ถ้าในเมื่อต่อมาแบบนี้แล้วมันจะทำให้มัดไฟเรามีปัญหาหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ไปมาดูกันทุกคน ว่าไฟมันจะจ่าย ไฟมันจะจ่ายให้หัวเทียนหรือไม่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาดูกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาลองดู มาดูใกล้ๆ เบื้องต้นก็เช็ค เช็คดูที่ไฟเมนมาก่อน ไฟสายเส้นสี ดำคาดแดงนี่ทุกคนเนาะเช็คเลย ว่าไฟมันออกหรือไม่เนาะทุกคนเนาะก่อนจะไปเช็ค ไฟอื่นๆไป ดึงออกมา ก็เอาตัวที่วัดไฟของเราเนี่ย มาวัดดูว่ามันมีไฟหรือไม่เนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราจะเอาตัววัดไฟของเราจิ้มกันไปที่ เส้นสีดำคาดแดงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะ มาดูว่า ไฟมันขึ้นมาหล่อเลี้ยง ซี ดี ไอ หรือไม่เนาะทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นไฟ สายไฟหลักสายไฟเมนขึ้นมาหล่อเลี้ยง ซี ดี ไอ เพื่อให้ ซี ดี ไอ จ่ายไฟไม่ให้คอย อีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่นะ จะมาหล่อเลี้ยง ซี ดี ไอ แล้วก็ จะมาเทสดูว่ามันมีไฟหรือไม่เนาะ ติดสองครั้งสามครั้งถึงจะมีไฟนะทุกคนเนาะแต่ว่าไฟขึ้นมาจะเป็นไฟที่ อ่อนมากทุกคน เนาะ ทีนี้ก็ จะมาเช็คที่ไฟออก จาก ซี ดี ไอ ตัวนี้จะเป็นสายไฟหลักสายไฟเมนก็คือ ดำคาดแดง ตัวนี้จะเป็นสายไฟออกไปจ่ายให้คอย ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นเส้นสีดำคาดเหลือง เส้นสีดำคาดขาวตัวนี้จะเป็นเส้นอ่า สวิตช์กุญแจ ตัวนี้จะเป็นเส้น flusher คอยตัวนี้จะเป็นเส้นสายไฟกาวทุกคนเนาะตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ก็จะมาเช็คว่ามันมีไฟออกจาก ซี ดี ไอ หรือไม่เนาะว่าไฟแค่เนี้ยมันจะไปหล่อเลี้ยง ซี ดี ไอ เพื่อที่จะให้ ซี ดี ไอ จ่ายไฟออกมาให้คอยหรือเปล่า เนาะทุกคนเนาะที่นี่ก็จะมาใส่เข้าไปเลย ก็จะมาดูว่าไฟ มันมีไฟออกมาหรือไม่ เนาะ นี่ทุกคนติดไป สามสี่ ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้นะทุกคนเนาะก็แสดงว่า ขดลวด หรือ มัดไฟของเราตาย นั่นเองเนาะโอเค ทุกคนตัวนี้ ก็ จะมา ถ่ายมัดไฟออก แล้วก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่า เราจะมาเทสดูไฟว่าไฟมันออก ออกแรงหรือออกค่อยกันแน่ทุกคนเนาะมาดูกัน ตอนนี้กับข้าพเจ้าจะขออนุญาตไปถอด ขดลวดออกมาก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนตัวเก่าออกเป็นเป็นที่เรียบร้อยทุกคน มาดูสภาพตัวเก่าเนาะก็ยังใหม่อยู่นะทุกคน เนาะ ทีนี้ก็จะมาดูที่ตัวใหม่ ของเราใส่เข้าไปเนาะ อ่ะตอนนี้ข้าพเจ้าจะมาประกอบก่อน ประกอบแล้วลองมาสตาร์ทเครื่องดูว่ามันมีไฟ ออกจากขดลวดแรงหรือ ค่อยกันแน่นะทุกคนเนาะมาดูกัน โอเคทุกคนเวลาเราประกอบเสร็จก็จะมามาวัดไฟ เหมือนเดิมทุกคนเส้นสีดำคาดแดง ก็มาดูว่าที่หลอดไฟมันขึ้นมาปกติหรือไม่ ถ้าเราสตาร์ทเท้าครั้งหนึ่งมันจะขึ้นมาหรือไม่นะทุกคนเนาะ นี่ลองดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้ข้าพเจ้าได้เช็คไฟแล้วทุกคนก็ขึ้นมาปกติหล่อเลี้ยง ซี ดี ไอ ให้ปกติ ทีนี้ก็มาเช็คอยู่ที่หัวเทียนแล้วทุกคนว่ามันจะมีไฟหรือไม่นะทุกคนนะเดี๋ยวมาเปิดสวิตช์ก่อน ก็มาเช็คดูทุกคน อืมไฟมาแล้วทุกคน ดูก่อน เห็นว่าทุกคน ว่าไฟมันออกแรงไหมลองดู ออกปกติทุกคน ทีนี้ก็ จะมาประกอบใส่เข้าไปว่า แล้วมาลองติดเครื่องดู ว่าจะได้บ่เนาะทุกคนเนาะอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาลองสตาร์ทเครื่องดูทุกคนว่ามันจะได้หรือไม่เนาะทุกคนเนาะมาดูกัน โอเคติดได้ปกติทุกคน เนาะ โอเคหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ ก็ ถ้าคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ อย่าลืมทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ข้าพเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าในคลิปต่อไปทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนบ๊ายบาย